ออกผมก็จะเอา เฉพาะเปลือกแข็งออกนะ สาเหตุที่มาเรียนรู้เรื่อง เกี่ยวกับบอนไซมะพร้าวนะครับก็เนาะก็เราก็ อายุเริ่มเยอะนะครับก็มองหาสิ่งไหนที่ ทำแล้วเนี่ยทำให้เราสบายใจนะครับ ทำให้เราสบายใจนะครับ ส่วน ในเรื่องของที่จะว่าจะทำขายทำอะไรเนี่ยอันนั้น เป็นเรื่องรองนะครับเป็นเรื่องรอง สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ บุญส่งไลฟ์สไตล์ครับคลิปนี้ก็ บอนไซมะพร้าวอีกเช่นเคยนะครับ ก็ต้นนี้ ต้นนี้นะครับเกิดความผิดพลาดในการ ปลูก นะครับผิดพลาดอย่างไรคือผิดพลาดคือใช้กระถาง กระถางที่เล็กเกินไปนะครับแล้วก็ ไม่ได้ปอกเปลือก นะครับไม่ได้ปอกเปลือกทำให้เวลาที่ รดน้ำเนี่ยน้ำจะไม่ค่อยเข้านะครับแล้วก็ ดินเนี่ย นะมันก็ ยุบลงไปนะครับ เยอะนะครับเราไม่สามารถที่จะเติมดินเข้าไปใหม่ได้นะครับ มันก็เลยทำให้ต้นเขาโทรมนะครับ วันนี้ ก็เลย จะเปลี่ยนกระถางใหม่นะจะเปลี่ยนกระถาง ให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็อาจจะปอกเปลือก เอาเปลือก ข้างนอกออก นะครับให้เหลือแต่ เปลือก เปลือกอ่อนนะจะเปลือกแข็งออก เราไปเริ่มกันเลยครับขั้นแรกเดี๋ยวผม เอาออกจากกระถางเดิมก่อนนะครับ โอเค ก็ ผิดพลาดตรงที่ใช้ดินด้วยนะครับ จริงๆแล้ว บอนไซมะพร้าวนะใช้ขุยมะพร้าว ดีที่สุดนะที่ผมเคย ทดลองมานะครับ ใช้ขุยมะพร้าวเนี่ยจะ โตเร็วนะครับ จะงามกว่า ทดลองดูนะทุก ที่ต้นงามๆนะครับก็จะใช้ขุยมะพร้าว ให้ดูราก รากก็เดินแบบ ไม่สวยเลยนะ เดี๋ยวก็จะเอา เปลือกออกผมก็จะเอา เฉพาะเปลือกแข็งออกนะ อ่ะโอเคผมก็จะเอา เอาไว้อย่างนี้นะครับ ก็สาเหตุที่ผมไม่เอาออกหมดนะครับเพื่อ ให้เขา รักษาความชุ่มชื้นนะครับเปลือก เปลือกอ่อนเขาเนี่ยนะครับ รักษาความชุ่มชื้น นะก็ เทียบกับ เราเหมือนคล้ายๆที่เราใช้ผ้าคลุมอะเนาะคล้ายๆกันนะครับแต่อันนี้ผมจะใช้เป็นเปลือกอ่อนเนาะ คลุมนะครับ แล้วก็เอาไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเขาฟื้นตัว นะครับฟื้นตัวแล้วเราอนาคตเนาะ
ดูอีกทีหนึ่งใน
วันนี้ก็เอาไว้อย่างนี้ก่อน เวลารดน้ำรดอะไรเนี่ย มันจะได้ชุ่มชื้นนะครับ ส่วน นี้เป็น ขุยมะพร้าวสับนะครับ จะใช้ขุยขุยมะพร้าวสับล้วนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น กระถางพลาสติก ธรรมดาไปก่อนนะครับ ก็จะไว้ลักษณะนี้ก่อน จาดลงไปให้แน่นเลยครับ โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เราก็จะมาแต่งจะเอาพวกก้าน แห้งออกนะครับแล้วก็กรีด ยอดไว้นะครับ อบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับก็ ผมก็เพิ่ง ริเริ่มนะครับในการ เรียนรู้นะ เรียนรู้ในในเรื่องของการทำมะพร้าวบอนไซนะครับ ก็ อาจจะ ดูแล้ว ยังไม่ชำนาญเท่ากับ หลายๆท่านนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ท่านที่เข้ามาชมให้กำลังใจกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เรียนรู้ถือว่า เป็นน้องใหม่ในวงการก็ได้นะครับ ก็มีอะไรที่จะแนะนำ ก็คอมเมนต์ บอกได้นะครับคอมเมนต์ติชมได้นะครับก็ น้อมรับ นะครับ น้อมรับทุก ทุกคอมเมนต์นะครับ อันนี้ก็จะกรีด จริงๆแล้วเนี่ยรุ่น ลูกนี้เนี่ยนะครับ มาพร้อมกันหกลูกนะ เพื่อนเขานี่ สูง งอกงามไปแล้วนะ งาม หกต้นเนี่ยงามนะครับสวยงามแล้วนะครับแตกใบเขียวไปหมดแล้วนะครับต้นนี้ ก็ ด้วย เนาะ เอาไปไว้ในกระถางที่เล็กนะ การเจริญเติบโตเลยไม่ไม่ดีนะครับ ก็เลยจะช้า ช้ากว่าพวกเลย โอเคก็จะใบแห้งออกหมดแล้วนะครับ นี่ก็กรีด กรีดเยื่อออก สาเหตุที่มาเรียนรู้เรื่อง เกี่ยวกับบอนไซมะพร้าวนะครับก็เนาะก็เราก็ อายุเริ่มเยอะนะครับก็มองหาสิ่งไหนที่ ทำแล้วเนี่ยทำให้เราสบายใจนะครับ ทำให้เราสบายใจนะครับ ส่วน ในเรื่องของที่จะว่าจะทำขายทำอะไรเนี่ยอันนั้น เป็นเรื่องรองนะครับเป็นเรื่องรองอันนี้ก็คือเราทำเพื่อเป็นงานอดิเรกเรานะครับ แล้วก็วันหยุดยามว่างเนี่ยเราก็ได้อยู่กับต้นไม้นะครับ อ่ะโอเคครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอฟื้นฟื้นตัวอีกทีนึง นะครับแล้วก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ รับชมอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้ก็ เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับนะรอเดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าความคืบหน้าเขาไปถึงไหน โอเคคลิปนี้ก็ คงเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ช่วยฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ